สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าการใช้งานในโหมด Relay กันนะครับ ของตัว SYMC BC สามหกศูนย์ แอล นะครับ ก็ตัว SYMC ตัวนี้นะครับ ก็จะมีพอร์ต Common เอา หนึ่ง เอา สอง เอา สาม แล้วก็ตัว Input สอง นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองก็จะมีตัวหน้าจอ หนึ่ง ตัวนะครับ บอร์ดไฟ Pilot Lamp ตัวนี้ผมต่อสายเป็นหลอดไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ตัวตาชั่งของเราเหมือนเดิม แผ่นบอร์ดนะครับที่ผมใส่หลอดไฟเอาไว้นะครับ หลอดไฟจะเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ผมจะใช้สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงินนะครับ สาม output เป็นการทดลองออก output นะครับ สาม output นะครับ ข้างหลังก็ ผมจะต่อไฟ เส้น neutral jump กันหมดนะครับ แล้วก็จะมีฝั่ง L ก็คือ out หนึ่ง out สอง out สาม ที่ลอยเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อสายกันกับข้างหลังตัว terminal ของ SYMC นะครับ ครับ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมี ไฟ L สองร้อยยี่สิบ นะครับ มาตรง Common นะครับ แล้วก็เป็น เอา หนึ่ง เอา สอง เอา สาม เรียงตามลำดับนะครับ ก็จะเป็นไฟแดง เหลือง แล้วก็น้ำเงินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งค่าใช้งานกันครับ ตั้งค่าการใช้งานรีเลย์นะครับ ในโหมด Over Under นะครับ หรือว่าโหมด Low High กด เอฟ เอ็น ค้างไว้ สาม วิครับ เพื่อเข้าโหมด กด C ครับ กด เอฟ เอ็น ครับ เข้าสู่โหมด สองจุดหนึ่ง นะครับ ก็คือการใช้รีเลย์นะครับ กด เอฟ เอ็น ครับ ตัว default จะเป็น ศูนย์ ศูนย์ นะครับ จะไม่เปิดการใช้งานของรีเลย์ เราต้องมาตั้งนะครับ เลือกฟังก์ชันการใช้งานนะครับ กดปุ่ม C ครับ เพื่อเลือก นะครับ ถ้าสังเกตนะครับ มันจะมีอยู่ประมาณ เก้า เก้า ฟังก์ชันนะครับ เราจะใช้ฟังก์ชัน over under หรือว่า low high นะครับ ให้เปลี่ยน สองจุดหนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง นะครับ ตามคู่มือกดตัว C ครับ เพื่อเปลี่ยนตัวเลข และกด เอฟ เอ็น ยืนยันนะครับ กลับไปหน้าหลักครับ กดปุ่ม ศูนย์ ครับ ตอนนี้เราตั้งค่ารีเลย์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ฟังก์ชันการใช้งาน low high แต่เราต้องไปตั้งน้ำหนัก low น้ำหนัก high วิธีการตั้งนะครับ กดตัว C ค้างไว้ครับ ครับ เรามาตั้งน้ำหนักโลกันนะครับ ผมจะตั้งน้ำหนักที่ ห้า กิโลแล้วกันนะครับ ลูกตุ้มผม สิบ นะครับ เอาครึ่งครึ่ง โลไว้ที่ ห้า นะครับ High ผมจะตั้งไว้ที่ สิบ นะครับ กดตัว T นะครับ ปุ่ม T เพื่อเลื่อนตำแหน่งนะครับ นี่ครับ กดแล้วก็กดปุ่ม C เพื่อเลื่อนตัวเลข ถ้าหากเรากดเกินไปเรากดวนไปเรื่อยๆนะครับ มันจะย้อนกลับมา Low เป็น ห้า แล้วก็ High เป็น สิบ กิโลนะครับ กด เอฟ เอ็น ครับ ครับ จะสังเกตนะครับ ไฟสีแดง Output ที่ หนึ่ง จะถูก on เอาไว้นะครับ เงื่อนไขการทำงานของ Output ที่ หนึ่ง นะครับ ก็คือเมื่อน้ำหนักปัจจุบันน้อยกว่าค่าน้ำหนัก low ที่เราตั้งไว้ ก็คือตัว display ตอนนี้นะครับ ตาชั่งเราจะไม่มีน้ำหนักก็จะเป็นศูนย์ Output ที่ หนึ่ง จะทำงานนะครับ เพราะมันน้อยกว่าน้ำหนักค่า low ที่เราตั้งไว้นะครับ จะทดลองเอาตัวน้ำหนักวางลงไปนะครับ นะครับ สามกิโลก็ยังทำงานอยู่นะครับ จะต้องถึง ห้า กิโลนะครับ เมื่อถึง ห้า กิโลนะครับ Output ที่ หนึ่ง จะดับ Output ที่ สอง ก็จะทำงานต่อนะครับ เงื่อนไขของ Output ที่ สอง นะครับ เมื่อน้ำหนักถึงค่า low Output ที่ สอง จะทำงาน และจะหยุดทำงานเมื่อน้ำหนักมากกว่าค่า High ค่า High เราตั้งไว้ สิบ กิโลนะครับจะสังเกตนะครับ น้ำหนัก สิบ กิโล แต่ Output ที่ สอง ก็ยัง on อยู่นะครับ เงื่อนไขก็คือต้องมากกว่าน้ำหนัก High นะครับ Output ที่ สอง จะดับและ Output ที่ สาม ติดขึ้นมาครับ วางเพิ่มไป เงื่อนไขของ Output ที่ สาม นะครับ เมื่อน้ำหนักปัจจุบันมากกว่าค่า High ที่เราตั้งไว้ Output ที่ สาม จะทำงาน และจะหยุดทำงานเมื่อน้ำหนักน้อยกว่าหรือเท่ากับน้ำหนักค่า High ที่เราตั้งเอาไว้นะครับจบการตั้งค่าในการใช้ฟังก์ชัน Relay ในโหมด Low High หรือ Over Under นะครับ หากเพื่อนๆพี่ๆมีข้อเสนอแนะนะครับ ฝากคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ คลิปต่อไปจะมีเทคนิคอะไรดีๆ มาแนะนำฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ